เราอยู่กันที่ Comme des GARCONS นะครับ และเสื้อผ้าสวยๆ ของเราทั้งสองคนตอนนี้เนี่ย เรากำลังใส่เสื้อผ้าของ Comme des GARCONS Play อยู่นั่นเอง
อันนี้ดีปะ
อันนี้ดีมาก
อันนี้ดีมาก อันนี้ดี
Comme des GARCONS เนี่ยจริงๆ แล้วเขามีหลาย section เขาจะมี Comme des GARCONS ปกติของเขา Comme des GARCONS เชิ้ต high fashion หน่อย เหมาะกับการแต่งเป็น total look แล้วก็จะมีสินค้าที่ใส่ง่ายมากขึ้น คือทางโซนด้านหลังของเรานี่เอง นั่นก็คือ Comme des GARCONS Play นะครับ มันคือเสื้อที่มีลายหัวใจนี่เอง
ใช่
ฮิตมากดังมากตั้งแต่สมัยผมเด็กๆ ตอนนี้ก็ยังดังอยู่ คอนเซปต์ของ Comme des GARCONS Play เนี่ยคือเขาเน้นให้ใส่ง่าย ใส่ match ได้กับทุกลุค
สิ่งที่ผมชอบมากเลยเนี่ยก็คือ collaboration นะครับ ระหว่าง Comme des GARCONS Play กับ Converse นั่นเอง อย่างนี้เนี่ยก็จะมีลายหัวใจครึ่งหนึ่งนะฮะของ Comme des GARCONS Play น่ารักมาก สามารถช้อปปิ้งนะฮะทั้งทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันของ ONESIAM SuperApp นะครับ หรือว่าจะเดินมาที่ช็อปแห่งนี้นะฮะ แล้วบอกเลยว่า 200 บาทเนี่ยได้รับไปเลย1 Wiz Coin นะครับ และ1 Wiz Coin มูลค่าเท่ากับ 1 บาท นั่นหมายความว่าช้อปปิ้งเท่าไหร่เนี่ยคุณยิ่งได้ Wiz Coin คืนมากเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าชิ้นเดียวอยู่ ใช่